เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมแทน วันนี้เรามีข่าวร้ายมาบอกด้วยทุกท่านนะครับ
โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้นยินดีต้อนรับเข้าสู่เทอราเรีย นะครับ วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนไม่ก็วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนเนี่ยแหละครับ ประมาณเนี่ยแหละครับนะ เป็นเหตุการณ์ที่เรื่องราวเริ่มต้นตอนที่ผมตอนที่พวกผมกำลังนั่งเล่นดิส นั่งอยู่ในดิสกันอยู่นั่งคุยกันอย่างเมามัน อยู่ๆบักแท้ก็พูดว่า เอ้ยรหัสกูเข้าไม่ได้วะก็ดึงบางอ้อเลยครับ เพราะว่าวันหนึ่งในดิสน้องตอนนั้นแถวประมาณเที่ยงคืนกว่าไอ้แทนมันได้รหัสได้เอารหัส CHITIPHAT แทนหนึ่งสองสามสี่ไปให้น้องคนหนึ่งครับชื่อ เอ็กซ์ ดี วันพีชซึ่ง
ในที่
พอได้ค่าไปแล้ว เหมือนว่าบักแทนเนี่ยมันคงจะไม่รู้ตัวแล้วมั้งว่า น้องที่รู้จักได้สามเดือนมันคงยังไม่ปลอดภัย จนมาถึงวันที่ยี่สิบถึงยี่สิบสองพฤศจิกา
ใช่
รหัสบักแทนเกิดเข้าไม่ได้ทุกคนถึงบางอ้อเลยว่า คิดในใจเลยไอ้ควัก รหัสมึงได้โดนแฮกไปแล้วแทนรหัสมึงได้ไปแล้ว
แม่ง